อ่าสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้คุณป้าสิพามารีวิวการขึ้นรถไฟเลยค่ะที่กรุงเทพอภิวัฒน์นะคะกรุงเทพอภิวัฒน์นี่ค่ะคือบางซื่อเก่าอะนะคะเด้อสถานีรถไฟบางซื่อเก่านะคะท่านผู้ชมย้ายจากหัวลำโพงมาอยู่ตรงนี้นะคะจุดศูนย์กลางเอ่อไปใต้ไปเหนือไปอีสานนะคะรถไฟสายไกลเลยค่ะไปไกลนะคะไปไกลไปตั้งจังหวัดไกลนะคะเนาะเออการซื้อตั๋วก็ซื้อบ่ยากค่ะท่านผู้ชมเฮากับออนไลน์ก็ได้ค่ะของการรถไฟเดี๋ยวนี้ทันสมัยนะคะเนาะแล้วค่ะตามสถานีต่างๆได้เด้อค่ะเด้อสถานีไหนก็จองได้เบิดเลยนะคะสิไปเมืองไหนก็ได้คือกันค่ะแล้วก็บอกเวลาให้ถูกต้องพร้อมบัตรประชาชนนะคะเวลาซื้อตั๋วนะคะท่านผู้ชมเมื่อนี้คุณป้ามีโอกาสจะได้ลงใต้ค่ะลงใต้ก็คือจากกรุงเทพไป อำเภอควนเนียงจังหวัดสงขลาเพื่อสิไปยามหมู่ยามพวกค่ะท่านผู้ชมไปกับลูกบุญธรรมคนหนึ่งค่ะอีตัวน้อยนี่นะคะพากันไปเนี่ย ควนเนียงนี่อยู่จังหวัดสงขลาค่ะคุณป้าก็ต้องย่างสายอย่างคะสายกรุงเทพยะลาหรือนราธิวาสนะคะไปสายตรังบ่ได้เลยค่ะเด้อเพราะว่าสายตรังกับไปตรังมันบ่ฮอดค่ะมันบ่ฮอดอันนี้ก็คือเขาเอิ้นแล้วค่ะเพิ่นเอิ้นแล้วเขาก็ต้องไปขึ้นรถค่ะท่านผู้ชมมันสิมีบันไดเลื่อนนะคะขึ้นบันไดเลื่อนผู้ใดบ่ของบ่อันพ่อสิไหวก็ขึ้นบันไดเลื่อนก็ได้ค่ะคือสิขึ้นลิฟต์ก็ได้เด้อค่ะเด้อพอขึ้นมาแล้วนี่ค่ะรถไฟก็จอดรอเฮาอยู่อย่างอู้สวยงามค่ะท่านผู้ชมเอ้ยเฮาก็ย่างเบิ่งตู้นะคะเด้อเบิ่งตู้ให้เรียบร้อยนะคะบ่แม่นว่าสิขึ้นตู้ใดก็ได้เด้อค่ะเด้อเพราะว่าเฮาซื้อชั้นใดเฮาก็ต้องไปชั้นนั้นนะคะบ่แม่นว่าซื้อชั้นสามอยากมาอยู่ชั้นสองซื้อชั้นสองอยากไปนอนชั้นหนึ่งบ่แม่นเด้อค่ะเด้อ <laughs> อันนี้ผิดค่ะเพราะว่าเพิ่นมาตรวจเพิ่นสิเซิญลงนะคะแต่ท่านผู้ชมเซิญง่ายค่ะเพราะว่าคุณป้าเห็นมาหลายคนแล้วค่ะเพิ่นอยู่ชั้นสามเพิ่นก็มานั่งอยู่ชั้นสองค่ะพอดีเพิ่นเห็นว่างอะนะเพราะว่าชั้นสองเพิ่นไปขึ้นหม้องพู้นเลยไปอีกอะนะคะอันพ่อเพิ่นอันเอาบัตรมาเบิ่งเอ้าเพิ่นอยู่ชั้นสามเพิ่นก็เซิญออกแล้วค่ะท่านผู้ชมเบิ่งให้ดีๆค่ะว่าเฮาอยู่ชั้นใดคุณป้านี่ซื้อชั้นสองนั่งพัดลมค่ะลองทดลองเบิ่งว่ามันสิเป็นจังไดเพราะว่าคุณป้าบ่ค่อยได้นั่งชั้นนี้ค่ะปกติคุณป้านั่งชั้นสองนอนแอร์ค่ะบัดนี้อยากนั่งก็อยากอยากลำบากจักหน่อยนึงค่ะท่านผู้ชมอยากรู้ว่าเป็นจังได <laughs> มันก็ฮ้อนนั่นตัวท่านผู้ชมไอ้ลูกสาวก็จ่มก็อุ๊ยแม่ฮ้อนฮ้อนก็ฮ้อนแบบว่ามึงก็ทนแน่ว่าซั่นดอกคุณป้า <laughs> ย้อนอีหยังคนมันบ่เคยค่ะคุณป้าเนี่ยเคยค่ะคือป้าคนมักลำบากแน่สบายแน่ค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าคนเฮาชีวิตนึงอะต้องลำบากนำเนาะสิสบายอย่างเดียวได้จังไดแม่นบ่ล่ะค่ะท่านผู้ชมในเวลารถก็สิออกเป๊ะเลยนะคะท่านผู้ชมรถสิออกตรงเป๊ะเลยเพราะฉะนั้นอย่ามาช้าเด้อค่ะเด้อเพราะว่า มันสิตกรถไฟค่ะบ่แม่นว่าตกรถไฟกลิ้งโคลนโคลนนะคะคือว่าคำว่าตกนี่ก็คือว่ามาบ่ทันค่ะท่านก็สิได้เที่ยวต่อไป เที่ยวต่อไปก็สิบ่มีค่ะแล้วท่านก็สิเสียเงินไปซื่อๆเด้อค่ะเด้อการเดินทางโดยรถไฟมันสิเป็นแบบนี้ค่ะเนี่ยค่ะกำลังเดินทางออกจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์มุ่งสู่จังหวัดยะลาเพิ่นว่าอู้หู แต่คุณป้าน่ะลงก่อนนะคะเด้อคุณป้าใช้เวลาในการเดินทางก็ประมาณหนึ่งคืนนั่นแหละค่ะถึงคุณก็ประมาณแปดโมงครึ่งค่ะออกเดินทางตีเอ้ยว่าแม่นห้าโมงแลงห้าโมงครึ่งนะคะท่านผู้ชมโดยรถเร็วนะคะบ่ได้นั่งรถด่วน การนั่งรถด่วนนี่คุณป้าหมายความว่ารถด่วนนี่ก็สิเป็นสถานีใหญ่ๆที่เพิ่นลงนะคะเนาะจังคุณป้าลงกะจิกกะจอกลงสถานีน้อยๆย่อยๆนี่ก็สิเป็นรถเร็วนะคะท่านผู้ชมก็สิออกก่อนนะคะเออเพราะฉะนั้นนะคะเฮาก็ต้องสังเกตหรือบ่บ่สังเกตเฮาก็ถามเจ้าหน้าที่ค่ะว่าเฮาสิไปหม้องหั้นหม้องนี้เนี่ยหม้องใดใกล้ๆที่เฮาสิลงได้นะคะเนาะเฮาก็บอกเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นก็สิแนะนำเพิ่นเพิ่นแนะนำดีเด้อค่ะเด้อตอนนี้แหมเว้าดีเด้อค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าก็บ่แน่ใจนะว่าสถานีใดเว้าบ่ดี <laughs> แต่ว่าคุณป้านี่ไปจองไว้น่ะคือเพิ่นเว้าดีแนะนำดีนะคะท่านผู้ชมเออก็โอเคอยู่ค่ะเพิ่นสิว่าต้องไปเที่ยวนั้นเที่ยวนี้นะครับเพิ่นว่าโอ้ยเว้าม่วนค่ะเออแต่ว่าพอขึ้นรถแล้วเนี่ยค่ะก็ไปเรื่อยๆจังซี่ล่ะค่ะคุณป้าก็สิจ่มให้ฟังเด้อค่ะเออรถไฟนี่โอเคบ่คุณป้านี่เคยนั่งตั้งแต่สมัยเรียนค่ะเข้ากรุงเทพนะคะเนาะแล้วก็มานั่งอีกก็ตอนนี้ตอนเฒ่านี่ล่ะค่ะเพราะว่าตอนทำงานนี่คุณป้าก็มีเงินแหน่พอสิได้ขึ้นเครื่องกับเขานะคะ <laughs> พอได้ขึ้นเครื่องก็เลยบ่ได้นั่งรถไฟบัดนี้ก็มานั่งตอนเฒ่าค่ะเป็นหยังจั่งค่อยนั่งตอนเฒ่าเอ้าก็ต้องทดลองเบิ่งว่ายี่สิบสามสิบกว่าปีเนี่ยมันเปลี่ยนไปจั่งใดแม่นบ่คะท่านผู้ชมเออไอ้ความเว้าว่าเปลี่ยนเนี่ยก็เปลี่ยนแหน่อยู่ค่ะเออคำว่าเปลี่ยนน่ะเนาะหนึ่งเด้อค่ะเด้อเบาะก็คือเก่าอยู่เอ้อบ่แม่นค่ะ <laughs> คือว่าสะอาดขึ้นมาหน่อยหนึ่งเด้อค่ะเด้อประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ว่าห้องน้ำเพิ่นก็ยังบ่พัฒนาอยู่ค่ะเพิ่นก็ยังคือเก่าเพิ่นอนุรักษ์ล่ะมั้งคุณป้าว่าเนาะแม่นแท้ชั้นสามนี่บ่ต้องเว้าถึงนะคะท่านผู้ชมก็คือเก่าอยู่เออเอ่อชั้นสองนะคะชั้นสามอ่ะชั้นสองเป็นพัดลมคุณป้าเอาพัดลมมาเดี๋ยวนั่งแอร์เพราะว่าบ่มีค่ะที่จริงคันมีแอร์ก็สิเอาแอร์แต่ว่าเพิ่นว่าไม่มีครับมีแต่พัดลมค่ะเป็นนั่งว่าซั่นคันนอนแอร์นี่ได้อยู่ว่าซั่นคุณป้าก็เลยลองนั่งพัดลมอยู่ก็อุ้ยร้อนคักอีหลีล่ะค่ะท่านผู้ชมพอรถแล่นก็โอเคอยู่นะคะเนาะเออรถแล่นก็เย็นพะไวพะไวอะล่ะค่ะเบิ่งแหน่ออกมานอกบัดกรุงเทพแล้วก็โอ้ยส้นหญ้าเขียวอึงลึงโอ๊ยบ่แม่นสิหญ้าเขียวอมลอมเฮ้ยจักสิเปรียบว่าจั่งใดเนาะเออมองไปลิบๆก็เห็นท้องฟ้ามืดๆโอ้ฝนก็คือสิตกเฮาว่าคือสิเย็นดีเนาะค่ะเนาะเออบัดนี้ก็จักฮอดไสคุณป้าบ่รู้เด้อค่ะเพราะว่าคุณป้าบรรยายอย่างเดียวค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าคุณป้าว่านั่งรถไฟนี่มันเป็นการที่ว่าประหยัดและก็ปลอดภัยเด้อค่ะเด้ออันเสียงดงเสียงดังก็บ่ต้องไปคิดอิหยังมากค่ะท่านผู้ชมต้องทำใจแหน่เพราะว่าหลับแล้วก็แล้วไปอะเนาะ <laughs> คุณป้าเนี่ยหลับอยู่แล้วบ่สนใจอิหยังล่ะค่ะคันเมื่อยก็หลับค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะฝนตกค่ะจักมันมาฮอดหม้องใดเด้อฝนตกบัดนี้เออตื่นขึ้นมาบัดเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะเออมันก็สิมีช่วงฝนตกฝนบ่ตกนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ช่วงที่ว่าสลับรางนะคะเนาะเออเพราะว่ารถไฟรางคู่มันยังบ่ได้เสร็จเบิดอะนะค่ะมันเป็นบางช่วงก็ต้องทากันอะนะคะท่านผู้ชมคุณป้านี่คือรถไฟนี่ประมาณเอ่อภาคใต้นี่ประมาณสิบเกือบสิบ ยี่สิบปีแล้วค่ะเออเออแต่ตอนนี้ก็ยังนั่งคือเก่าอยู่ค่ะแต่ว่าก็พัฒนาไปเยอะนะคะเนาะเออพัฒนาโดยการที่พัฒนานี่ก็ตามสถานีบางอย่างก็พัฒนาขึ้นค่ะการซื้อตรงซื้อตั๋วก็พัฒนาขึ้นนะคะเนาะแต่ว่าห้องน้ำชั้นสามนี่ยังบ่พัฒนาค่ะหูบักใหญ่เป็นตาย้านค่ะนั่งแล้วก็ตาย้าน <laughs> ย้านมันหลุนลงไป <laughs> แต่ว่าคันชั้นสองเนาะเนี่ยนี่สิเป็นชักโครกแล้วค่ะเด้อมีให้เลือกอยู่ค่ะก็โอเคอยู่ค่ะท่านผู้ชม <laughs> สะอาดสะอ้านค่ะว่ารถนอนนะคะโอ้ยมาฟ้าสางหม้องใดเนาะค่ะเออคลองจันดีว่าซั่นฟ้าสางที่คลองจันดีนะคะท่านผู้ชมคลองจันดีนี่ก็จักมันอยู่หม้องใดล่ะค่ะจักมันอำเภอหรือจังหวัดใดก็บ่ฮู้หรือสิมันนครศรีธรรมราชก็บ่แน่ใจหรือสุราษฎร์ก็บ่แน่ใจค่ะเออคลองจันดีฟ้าสางแล้วค่ะฟ้าสางก็คือฟ้าสว่างแล้วเนาะค่ะแล้วก็มาจอดอยู่นี่ค่ะทุ่งสงชุมทางทุ่งสงนะคะทุ่งสงนี่เป็นทางแยกนะคะเด้อจากรถไฟที่ไปใต้นี่ก็สิมีสองสายนะคะเนาะอืมก็คืออ่าไปตรังหนึ่งที่นะคะเออบ่แม่นค่ะหนึ่งสายนะคะไปตรังนะคะหนึ่งสายเพิ่นก็สิมาแยกกันหม้องนี้ล่ะค่ะตรังนี่สิตรงไปค่ะแต่ว่าทางนราธิวาสยะลาปัตตานีนะคะหาดใหญ่ก็สิตรงไปทางซ้ายเด้อค่ะเด้อเออเพิ่นก็สิมาเติมน้ำเติมหยังให้รถน่ะค่ะเออน้ำที่ใช้นะคะพอได้ใช้ล้างหน้าล้างตาแปรงฟันแล้วคุณป้าก็มายืนทอดเอกเขนกอยู่ข้างหลังนี่แหละค่ะเพราะว่าหยังสิเบิ่งวิวค่ะวิวก็บ่เท่าใดล่ะค่ะท่านผู้ชมบัดนี้ตู้ที่คุณป้านั่งนี่คนก็สิลงเรื่อยๆนะคะคนก็เริ่มน้อยคุณป้าก็ขี้คร้านนั่งเพราะว่านั่งอยู่เบิดคืนนะคะเนาะเอ้าแบบมาฮอดสะอวดแล้วโอ๊ยบ่ได้ไวๆโบกมือใส่น้องสาวนะคะเนาะที่เพิ่นอยู่สะอวดนี่เพิ่นว่าทำไมไม่บอกล่ะคะคุณพี่จะได้ไปยืนโบกมือพะนะ <laughs> โอ๊ยเกรงใจค่ะคุณพี่มาถึงเช้าเกินคุณน้องอาจจะยังไม่ตื่นนะคะแต่ว่าก็ส่งความคิดถึงไปนะคะคุณน้องค่ะเอ่อรถก็ออกแล้วค่ะเพราะว่าคนสิขึ้นเอ่อการนั่งรถไฟนี่คุณป้าสิบอกอย่างหนึ่งเด้อค่ะเด้อถึงหม้องใดก็ใกล้สิถึงบ้านเจ้าของก็อย่าเพิ่งหลับเด้อค่ะอย่าหลับเด้อค่ะเด้อต้องเบิ่งค่ะเพราะว่าสิบ่มีอั่นเบิดรถไฟเพิ่นสิประกาศขณะนี้อ่าป้ายข้างหน้า next station เป็นอิหยังนี่เขาบ่ได้บอกเด้อค่ะเด้อเขาสิบอกตอนที่ว่ารถจอดแล้วค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมพร้อมนะคะคุณป้านี่โอ๊ยเตรียมตั้งแต่อยู่สุราษฎร์เลยค่ะเพราะว่าหยังคุณป้าย้านบ่ถึงเอ๊ยย้านเลยค่ะ <laughs> เพราะว่าป้ายสถานีของคุณป้ามันป้ายน้อยนะคะเนาะอำเภอควนเนียงเนี่ยคันป้ายหาดใหญ่คุณป้าโอเคอยู่ <laughs> ก็เลยตื่นแต่เช้าค่ะฟ้าวเบิ่งเลยเพราะว่าเบิ่งข้างทางมันสวยงามวิวทิวทัศน์นะคะเนาะนั่งรถไฟมันมีความสุขค่ะท่านผู้ชมเอ้ยคุณป้าเนี่ยก็ครบหกสิบแล้วเด้อค่ะหกสิบยังขึ้นรถฟงรถไฟได้อยู่ก็ถือว่ายังแข็งแรงเนาะค่ะเนาะคนเฮาเนี่ยหลังหกสิบก็คือกำไรชีวิตเด้อค่ะเด้อเดินเที่ยวทำงานน่ะก็เที่ยวค่ะคุณป้าบ่เกษียณค่ะบ่เกษียณเพราะว่าคุณป้าบ่ได้เฮ็ดราชการนะคะเนาะคุณป้าก็ไปเรื่อยๆค่ะไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พักจั่งซั้นน่ะค่ะแต่ว่าทำงานนำเด้อค่ะเด้อนี่ๆแม่น้ำอิหยังน้อจำชื่อบ่ได้น้องเพิ่นบอกอยู่ค่ะอยู่สะอวดนี่ค่ะงามบัดนี้ก็สิต่อไปสถานีต่อไป next station ก็คือปัตลุงค่ะพัทลุง <laughs> บ่ได้พัทลุงเด้อค่ะคือพัทลุงค่ะพัทลุงจังหวัดพัทลุงเด้อค่ะท่านผู้ชมโอ๊ยจะแม่นออนซอนข้าวเขิวเขาเจ้าเขียวงามค่ะมีภูขงภูเขาเฮาเบิ่งแล้วเฮาเพลินตาล่ะท่านผู้ชมอืมมันเป็นอิหยังที่เพลินตาเพลินใจเนาะมันเป็นความสุขอย่างหนึ่งแล้วก็ปลอดภัยค่ะความสะอาดเราก็บ่ต้องไปคิดอิหยังมากนะคะเนาะมันก็เป็นธรรมดาที่ว่าเอ่อคนเฮ็ดเพราะว่าเจ้านายบ่มีมาเบิ่งนะคะเนาะเออบ่มีผู้ใดตรวจสอบนะคะเนาะผู้เฮ็ดก็เฮ็ดคือว่านั่นล่ะค่ะท่านผู้ชมถึงเวลาหน้าที่เขาเฮ็ดเขาก็เฮ็ดนั่นนะเออเฮ็ดสะอาดบ่สะอาดนี่ก็บ่รู้นะคะ <laughs> เอ้ยบัดนี้ก็นั่งยืนแล้วค่ะคุณป้าเมื่อยก้นก็นั่งอยู่เบิดคืนก็ยืนเบิ่งอีกนะช่วงนั้นช่วงนี้นะคะเนาะแต่ว่านี่ค่ะฮอดพัทลุงแล้วเด้อค่ะเด้อ มานี่พัทลุงก็สิมีคนขึ้นคนลงคือกันนะคะท่านผู้ชมสายนี้เฮาก็ต้องเบิ่งว่า รถไฟแต่ละสายมันสิไปผ่านหม่องใดคันผ่านอยู่ใกล้ๆบ้านเฮาก็ลงได้คือกันเด้อค่ะเด้อการเดินทางสะดวกปลอดภัยค่ะคนภาคใต้เพิ่นมักนั่งรถไฟค่ะท่านผู้ชมแต่ว่ามันเป็นระยะทางที่ไกลก็อาจต้องนั่งรถนอนนะคะเนาะไปสว่างอยู่กรุงเทพหรือสว่างอยู่บ้านเลยจังซี่นะคะท่านผู้ชม ว้ายมาฮอดแล้วค่ะควนเนียงค่ะ <laughs> คุณเพื่อนก็มารับแล้วก็พากันไปเหยาะนะคะนี่ย่างเบิ่งตลาดค่ะคุณป้าว่าโอ้ยวันศุกร์พอดีตลาดนัดพาไปเบิ่งแหน่ว่าซั่นนะคุณป้าว่าไปไปเราจะไปหาซื้ออะไรกิน คุณป้าช่วงนี้ก็เห็นว่าเศรษฐกิจก็บ่ดีนะคะเนาะแม่ค้าก็หลายหลายเบิ่งแหน่ค่ะคนเฒ่าคนโอซุมื้อนี้เปลี่ยนหน้าที่ตำแหน่งแล้วค่ะจากอยู่บ้านก็มาหาของขายแล้วค่ะท่านผู้ชมเพราะว่า เศรษฐกิจมันบ่ดีเนาะค่ะเนาะลูกหลานไปทำงานบางคนก็บ่ได้เฮ็ดงานบางคนก็ทำงานนะคะเนาะเออก็ ซอยกันหานะคะก็กินประหยัดแต่กี้เนี่ยโอ้ยเว้าก็เว้านะคะท่านผู้ชม หิ้วสองมือก็บ่แล้วค่ะหิ้วสองมือนี่ไปใส่รถไฟก็ยังมาเอาอีกอยู่ค่ะตอนนี้ย่างอยู่สิบรอบก็ยังบ่ได้อิหยัง <laughs> ที่บ่ได้บ่แม่นหยังหรอกค่ะที่บ่ได้จักสิซื้ออีหยังเพราะว่าเงินมันน้อย <laughs> โอ้ยเงินหลายท่านผู้ชมแต่ว่าเราต้องประหยัดนะคะบ่แม่นว่าเงินบ่มีดอกแต่ว่ามันก็มีแต่ว่าเราก็ประหยัดเนาะค่ะเนาะคือว่าเราอายุมากแล้วแหมคุณป้าอายุหกสิบสิไปกินอิหยังล่ะคะท่านผู้ชมคันเราสิไปซื้อปลาเราก็คิดว่าก็ต้องซื้อเครื่องปรุงแม่นบ่ล่ะคะท่านผู้ชมก็เปลืองอีกเปลืองแก๊สเปลืองเครื่องปรุงพุ่นเดี๋ยวพวกนี้โอ้ยสาธยายไปไกลเงินหลายเออก็เลยคิดว่าเออสำเร็จรูปอะถุงละสี่สิบกับพ่อละสองคนพะนะ <laughs> สิ่งที่เฮาสิซื้อก็บ่ซื้อหยังดอกค่ะเฮาสิไปหาซื้อผักที่ว่าต้องหน้าต้องใจ เอ่อตอนนี้ก็ย่างเบิ่งซื่อๆค่ะเสื้อผ้าซุมื้อนี้เฮาก็ใส่มือสองค่ะใส่แล้วก็ถิ้มเออบ่แม่นเด้อค่ะเด้อใส่แล้วก็ใส่อีกอยู่เพราะว่าหยังมันก็ถูกเนาะค่ะเนาะมือสองก็ซ้ำก็ยังดีๆอยู่หาเลือกเอาน่ะค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าเศรษฐกิจซุมื้อนี้มันก็คนก็หลายนะคะเนาะงานการก็หายากค่ะท่านผู้ชมเงินก็หายากค่ะก็เลยผู้หาง่ายเขาเจ้าก็หาง่ายอยู่ดอกค่ะแต่ว่าผู้หายากก็หายากเนาะเออมันก็เป็นธรรมดาสัจธรรมของมนุษย์โลกค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เบิ่งป่าโอ้ยคุณป้าก็สะออนอยู่แต่ว่า โอ้ยอย่ากินทอขี้คร้านเฮ็ดเพิ่นว่า <laughs> ได้แต่ย่างเบิ่ง ย่างเบิ่งไปเบิ่งมาเสียวหยังดีเนาะเพิ่นว่าเฮาก็ตกลงกันว่าเฮาเอาแค่ผักก็พอเพิ่นว่า ย่างวนอยู่หั่นก็บ่ได้อิหยังดอกค่ะคุณป้าน่ะสิบกว่ารอบแล้วค่ะก็บ่ได้อิหยังเพราะว่าหยัง คือว่าสิซื้อหยังก็ต้องประหยัดน่ะแหมค่ะท่านผู้ชมสิซื้อหยังเราก็ต้องเบิ่งเงินในกระเป๋าว่ามันพอบ่มื้ออื่นล่ะมื้ออื่นน่ะเราสิหาเงินไสมาใส่ไว้เพื่อที่เราสิซื้อกินเราต้องคิดเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชม บางคนบ่สนใจอิหยังอะค่ะท่านผู้ชมซื้อซื้อซื้อแหละเอ๊ะไปอียังค่อยหาสิไปหาไสล่ะค่ะท่านผู้ชมท่านหาง่ายเทหาเงินน่ะเออต้องประหยัดเด้อค่ะเด้อลูกหลานคือกันต้องสอนให้ลูกประหยัดว่าแม่นว่าเอาซื้อซื้อซื้อมาโอ้ยก็บ่กินจนเน่าจนเฟะค่ะท่านผู้ชมบางคนก็ได้เนาะบางคนเพิ่นก็ฐานะหาเงินง่ายนั่นล่ะค่ะพ่อแม่ก็ใส่ใจบ่ใส่ใจลูกก็ปล่อยให้ลูกซื้ออยู่ซื้อกินจักซื้ออิหยังเฮ้ยคุณป้าจมมาหลายแล้วบ่จมนั่นล่ะเดี๋ยวเขาสิด่าหัวเอาเป็นอันว่าคุณป้าก็สิกลับแล้วเด้อค่ะขอบคุณที่ติดตามนะคะท่านผู้ชมอืมพ้อกันใหม่คลิปหน้าเพราะว่า <coughs> คุณป้าก็ได้หยังคุณป้าฮู้บ่ค่ะคุณป้าได้กระเจี๊ยบเขียวสองถาดค่ะแล้วก็อ่าบักแตงค่ะบักแตงกวาค่ะโอ้โฮได้สิบเอ่อโลหนึ่งค่ะท่านผู้ชมเอาไปยำเลนค่ะพ่อกระหายน้ำพ่อกระหายหิว <laughs> ชีวิต <laughs> อุ้ยจอยกับปานนี่ละบัดนี้จอยคักๆกับท่านผู้ชมจักสิว่าจังใดล่ะคุณเพื่อนว่าเอาเอาคุณเพื่อนว่าเอาถาดเดียวคุณป้าว่าเอาสองถาดโลดเขาว่าจั่งซี้เนาะถาดละสิบบาทหนึ่งซอยผู้เฒ่านำค่ะท่านผู้ชมเอ้ากลับแล้วเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆที่ติดตามพ้อกันใหม่เด้อค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะอย่าลืมติดตามคุณป้าเนี่ยเด้อค่ะเบิ่งแล้วก็ได้